สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อทองสุทธสีโลแห่งวัดบ้านไร่ปี สองห้าหกสอง ครับ กับเหรียญงานหล่อพุทธศิลป์ครับ รุ่นพุทธศิลป์สำเภาทองนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นพิมพ์ของหลวงพ่อทองแล้วก็พิมพ์พระสังฆจายจำนวนการจัดสร้างน้อยมากนะครับใครที่มีรายการลงยานี่เก็บให้ดีที่โชว์อยู่เนี่ยเป็นองค์แถมยกลังเลยนะครับจัดสร้างแค่เก้าสิบเก้าชุดเท่านั้นนะครับแถมยกลังจะได้สององค์นะเป็นนี่ครับหลวงพ่อทอง งานพุทธศิลป์สำเภาทอง อันนี้ประกบสามชิ้นนะมีองค์หลวงพ่อทององค์เหรียญแล้วก็ด้านหลังนี่โอ้โห ด้านหลังเป็นราหูอมจันทร์อย่างสวยเลยครับนี่ครับต่อโค้ดภาษาจีนแล้วก็โค้ด เลเซอร์เนาะเป็นโค้ดยิงเลเซอร์ทั้งคู่นะครับ เป็นงานพุทธศิลป์ใต้ฐานคล้ายๆเป็นมังกรใช่ไหมครับเนี่ยโอ้โห ลวดลายโอ้โหน่าบูชาอย่างยิ่งอันนี้เป็นงานชุบทองนะครับเป็นตัวแถมยกลังนะชุบทองลงยาพื้นเขียวมังกรแดงงานพุทธศิลป์นะโอ้โหนี่ครับ โอ้โหงานพุทธศิลป์อันนี้เป็นโอ้โหข้างใต้ฐานก็จะเป็นคล้ายๆมังกรนะครับนี่อีกองค์นึงเนี่ยอีกองค์ตัวแถมยกลังก็จะเป็นพระสังฆจายนะครับรุ่นนี้รายการรุ่นเนื้อก็น้อยนะครับ น้อยเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่งานลงยาจะไม่ค่อยพบเห็นนะใครมีก็เก็บไปดีนี่ชุบทองครับ พระสังกัจจายด้านหลังก็จะเป็นสำเภาโอ้โหสำเภาเศรษฐี โอ้โหนี่หมายเลขเดียวกันเลยนะชุดกรรมการทั้งคู่จะเป็นเลขเดียวกันเอ้ยชุดของตัวแถมยกลังก็จะเป็นเลขเดียวกันเลยครับกับรุ่นนี้ก็ใครชอบงานพุทธศิลป์โดยเฉพาะเหรียญหลวงพ่อทองรุ่นนี้ไม่ค่อยได้พบเห็นเลยนะครับก็ยังสามารถเช่าหาบูชาได้พุทธศิลป์งานสวยๆงานหล่อสามประกบชิ้นนะครับมาวันนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับมีโชคมีลาภสวัสดีครับ